นี่ โอ้โห นี่ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมช่องหนุ่มบ้านโนนครับ วันนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้อง บ่ได้เข้าป่า บ่ได้ต่อไก่หรอก วันนี้จะพาพี่น้องมาลงน้ำครับ ปักปลาวันเนี้ย นี่ครับเบ็ดเรา มีอยู่ 10 กว่าหลังทุกคน เหยื่อที่ใช้ก็นี่ครับ จิ้งหรีด เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับทุกคน บ่ได้ต่อไก่แล้วทุกคน ไก่มันต่อยากแล้วครับ ต้องรอปีหน้านู่นนะครับ ต่อไก่ วันนี้พามาใส่ปลาช่อนครับ ดูหมายครับทุกคน นี่ครับ เป็นสระ น้ำมันลงครับ ก็จะรกอยู่ทุกคน ไปลองไปใส่กันครับทุกคน ว่าจะหมานบ่หมาน ไปครับ ลุย หลังแรกแล้วครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ว่าจะหมานบ่หมาน ใส่หลังต่อไปกันเลย ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวแหวกหญ้าใส่ก่อน โอ้ ปลาหกยังทุกคน นะ เดี๋ยวใส่นู่นนะครับ เลียบไปนู่น อ้อมไปนู่น อ้อมไปนู่น ไปใส่กันเลยครับ หลังนี้ นี่ครับ หลังที่สองของเฮา แหม มันหมานนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวได้ลุ้นครับ ใส่กันต่อ หลังที่สามทุกคน ผมขอใส่ให้แล้วก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันครับ ว่าจะหมานบ่หมานมื้อนี้ ขออนุญาตใส่ก่อน โอเคครับทุกคน หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายเรา โห ร้อนเลยทุกคน อ้อมสระนู่นนะ แทรกไปตรงนี้ก่อนครับ แทรกไปตรงนี้ อ้อมไปนี่ นี่ นี่ แต่หลังนี้ทุกคน เนี่ย เหยื่อหมดครับ ปลานิล ปลานิลมากินก่อน ปลานิลน้อย มาเล่นเหยื่อเรา เดี๋ยวไปใส่เหยื่อตรงนู้นก่อนครับทุกคน เหยื่อหมด นี่ทุกคน เหยื่อหมดครับ จริงๆด้วย ปลาน้อยเล่นก่อน ต้องรอค่ำๆก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันทุกคน ค่ำๆสักหน่อย ช่วงนี้พักก่อนครับ เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อน ปลาขึ้นครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ ไปครับทุกคน ไปยามปลาเที่ยวแรกกัน น่าจะยามเที่ยวเดียวแหละครับทุกคน ปลามันรกจังเลยครับ อยู่คนเดียวด้วย ว่าจะยามแล้วก็กลับเลยครับเนี่ย เก็บกลับเลย จะได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากันครับทุกคน ป่ามันรกครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไปดูหลังแรกกันครับทุกคน หลังแรกเราอยู่ข้างล่างนี้ครับ โอ้โห ป่ารกครับ โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมครับทุกคน นี่ เหยื่อจิ้งหรีด ยังอยู่ครับ ไปดูหลังต่อไปครับ จะได้ให้บ่เนาะ จะมีตัวให้ทุกคนได้ดูบ่เนี่ย เหมือนเดิมครับทุกคน หลังสอง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ หลังนี้เหยื่อหมด ปลาน้อยเล่นครับทุกคน เดี๋ยวเก็บครับ หลังนี้เก็บ หลังสุดท้ายทุกคน บ่ติดนะครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเด้อ ปลาบ่ติดเลยครับทุกคน ผมเก็บมา นี่ครับ แล้วก็ไอ้ที่บ่ได้เก็บมาก็หลายหลังอยู่ทุกคน เหยื่อมันมีอยู่ เอาไว้มาดูพรุ่งนี้ครับ มายามพรุ่งนี้เช้าอีก เผื่อมันจะติด เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมายามพรุ่งนี้เช้าอีกครับ อีกรอบนึง ว่าจะได้ตัวบ่ ไปครับ ไปรอลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ พามายามปลาครับ ที่ใส่กันไว้เมื่อคืน เมื่อวานนี้บ่ได้สักตัวครับ ตอนกลางคืนน่ะ ปลาบ่ติดเลยครับ กู้ไปหลายหลังอยู่ทุกคน แต่ที่ว่าอันที่ยังบ่ได้กู้ไปเนี่ยก็มีอยู่ครับ มันมีจิ้งหรีดติดเหยื่อติดเบ็ดอยู่ เสียดายจิ้งหรีดครับ เสียดายเหยื่อ ก็เลยบ่เก็บ ก็เลยมายามตอนเช้า ไปครับทุกคน ไปลุ้นด้วยกัน ไปดูหลังแรกกันเลยครับ ว่าจะติดบ่ อยู่คนเดียวด้วยทุกคน เมื่อคืนนี้กลัวครับ ป่ามันรก โอ้โห บ่โดนครับทุกคน นี่หลังแรก เก็บครับ ไปหลังต่อไปกันครับ เหยื่อเราใช้เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับทุกคน นี่ครับ มันรกมากเลยครับทุกคน โอ้ หลังนี้ก็บ่โดน เหยื่อหมดครับ นี่ เก็บครับ เก็บ เก็บมาสามหลังแล้วทุกคน บ่ติด หลังนู้นเชือกตึงๆ ทุกคน เชือกตึงๆ ดูดิ โอ้ย ทุกคน โดนครับ หลังนี้ แต่ตายทุกคน ปลาตายครับ นี่ทุกคน นี่ โอ้ แป๊บนึงครับ อึ๊บ นี่ทุกคน โอ้ ตัวใหญ่ โอ้โห ได้แล้วครับทุกคน หนึ่งแต้ม เดี๋ยวล้างก่อน นี่ โอ้โห นี่ครับ เก็บก่อนทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ไป ลุยกันต่อครับ หลังสุดท้ายครับทุกคน ได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ทุกคน ได้หนึ่งแต้มครับ ได้หนึ่งแต้ม พอได้ไปต้มครับทุกคน ตัวใหญ่อยู่ พอได้ไปต้ม นี่ครับทุกคน ตัวใหญ่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ